ดาวตลกมากด้วยปัญญา สอพิญญาหรือ ลูกจิรุณ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำขอบคุณครับ อาบเหงื่อตั้งน้ำพรำอยู่กับงาน ขอบคุณครับ
ขอเสียงครบประมือดังๆให้กับสอพิญญา
ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าไร ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ แต่มันต้องช้ำ ทำมาได้ไม่พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงโลก ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละคนบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่เพียงว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับไม่เป็นไรครับ ยี่สิบก็ได้ครับ อีกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ ไอ้โยย โควิดก็โควิดแต่จอกระใบจวลกับมันเงือก บรุณนี่เฮ้ยไอ้โยย
โอ้ชิลีเทิบยังมาออม
โอ้ ประดาทรายเลย หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้ง งัดซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละคนบทชีวิตเศร้า โอ้ปากิชลิดเลยสงอด ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่เพียงว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ขอบคุณครับ นี่ บ้านผู้ชนะได้ตัวดำ <laughs> ครับ บัดมาเรียมได้ดอกกราบสวัสดีแม่บองปูนกรุ๊ปคเนียเนาะ ก็สำเลงเพลงนี้ก็บางทีอาจจะสะออดบัด ก็เจ้าบานลิงเจบัด ก็เดลโพเจียกีลุยดะนำแข้งแต่ก็ได้จีกกอร
ใหญ่เรื่องโอ้ย
ฮะ
ใหญ่เรื่องโอ้ย
ใหญ่เรื่องเพอ
นี่เพลงนี่แห่งกอลเพลิงเลยลด
เพอตึก ฮะ
เพลงนี่ให้กอลเพลิงเลยลด
เท ที่จริง เออเพลิงละลวดก็เราเล่งยุบ อันนี้เล่งทงไงละลวดก็ลวดเท่า ก็พอเจียบัดก็สอเชอนศิล ว่า เตระ เจ้าก็บันโทโตปรับทาเออ วันนี้ อาบันเธอบนมารวยไงคนเม แต่ขมัดก็ยอมรับ เมียนการโอ้ยก็เคนียก็ลังเกรงจัดเนาะ ก็เจริญเมก็ อาเย็นก็ขมัดกำบานโมแต่ปีพฤกก็มาจุย แต่ก็ พงปีเนี่ยบองปโอนกีเตมุนก็บานโมตลอด
อารา
ฮะ เนี่ยโตด กีบัญนี่คือส่งเสริมนะ ก็เอาโตด
เออไอ้ลือแต่ปีเนี่ยบองปโอน
ก็ไม่เปื่อยบัดก็บานโมก็ พอเจียอาเย็นก็ถ้าปรึกษากันแล้ว ก็ถ้าเออบานแต่เจริญเกิดก็รบกวนศิลปินมามากมายแล้วขมาดก็จะ เปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษาแต่ขมาดถ้าเบอร์ยุก็อยู่ขมาดก็โม แต่โมก็โมโหมาย่างนะโมปากกระดะซอง <laughs> กีทามอลูกม้วนโมเร่เร่แต่ยั่วซอง แต่อันนี้เข้าใจครับแต่วันนี้มาด้วยใจรักนะก็เงินยังไม่มีใส่ซองกะว่ามาเอาซองนี้แหละคืนซองเจ้าภาพ <laughs> แต่อาศัยว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสมุทรนี่แหละจะมีน้ำใจให้ผมใส่ซองคืนฮะ
Yeah.
ให้ได้เปล่าถ้าไม่ให้เอาแค่นี้แหละ <laughs> อ่ะโนนานักดนตรีเต้นนาบาทอ่ะหมดจริงกันตรึมเมื่อกี้บันเต็กซันเนาะมันมาเพลงมาตรุตะบานแดนเซอร์เนี่ยชั่วลังกริมสเน่เหรออันปรับเอ้ยแดนเซอร์กับพ่อแดนเซอร์ใส่กระโปรงนะอย่าเปิดข้างหน้า
ใช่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 
เออเล็บไอ้เปิดข้างหน้ารอเวลาเขาร้องกว่าจะได้ร้องมันกรีมสิแง่ดิเช่เช่สรุนน้อยเอ้ยนึกไอ้สนอโอ้ยคลุนลวนสรุนน้อยเอ้ยนึกไอ้สนอโอ้ยคลุนลวนคลุนนอดปรุปวนนึกไอ้ตรำบายโฮเปคลุนนอดปรุปวนนึกไอ้ตรำบายโฮเปเมื่อกี้ตีดนึกไอ้เมียนกูปัดเพลงเมื่อกี้ตีดนึกไอ้เมียนกูปัดเพลงตรำบายโฮเปนึกไอ้ปมเพลงนึกขนยตรำบายโฮเปนึกไอ้ปมเพลงนึกขนยยางเอ้ยเนียงยางกระมุมยางเอ้ยเนียงยางยางเอ้ยเนียงยางกระมุมยางเอ้ยเนียงยางตั้งเก้าหนึ่งกองบางบ้านปีนาตั้งเก้าหนึ่งกองเอ้ยบางบ้านปีนาที่อ้อยบารัวละวะกระมุมรัวประกัดสลาไอ้บารัวละวะนี่เอ้ยรัวประกัดสลาบางบ้านปีนารุมเรียมได้เฉยบางบ้านปีนาเหนื่อยกุมเรียมได้เฉยเช่เช่เสยเสสัตกระมุมเสยเสสัตเสยเสสัตกระมุมเสยเสสัตเสยตัวบาทคืนเตตรุนุมเสยตัวบาทเหนื่อยคืนเตตรุนุมว่าเสยเตียดนึงเอ้ยวิหรโมตุมเสยเตียดนึงเอ้ยวิหรโมตุมคืนเตตรุนุมเสยบาทตัวนาคืนเตตรุนุมเหนื่อยเสยบาทตัวนาเสยเชื่อโอ้ គលនេជើងនេះក៏ឆ្លើយលើងកដុងកដុងគលនេជើងនេះក៏ឆ្លើយលើងកដុងកដុងដាក់ដៃលើទ្រូងទ្រូងបង เนต ได้ได้ลือตรุงหน่อยตรุงบองอังเนตตรุงบางอากรนี่ไงกูสลังยีออดเฮต
យ៉ាយ៉ា
ตรุงบางอากรนี่ไงกูสลังยีออดเฮตตรุงบางอังเนตอันน้อยมันเนี่ยเอง ตรุงบางอังเนตเนี่ยอันน้อยมันเนี่ยเองกูเลือนเนจึงนี่ไงเฉลยเหลืองมาดาวปรับ กูเลือนเนจึงนี่ไงเฉลยเหลืองมาดาวปรับเปียเดชสไตรประดำบองจำบ้านกรุบ เปียเดชสไตรประดำนี่ไงบองจำบ้านกรุบเช่เช่
อี
สรุนาสรุนายนี่ไงสรุนาสรุนายสรุนาสรุนายนี่ไงสรุนาสรุนายบสรุนาการใดดาโดยสเปียนหาลบสรุนากันใดนี่ไงดาโดยสเปียนหาลสเปียนตุยสเปียนทมนี่ไงสเปียนเจาะกำนาลสเปียนตุยเจนทมนี่ไงสเปียนเจาะกำนาลดาโดยสเปียนหาลสัตว์สลับอันรายดาโดยสเปียนหาลนี่ไงสัตว์สลับอันรายสัตว์สลับอัดตึกนี่ไงสลับเอ่ยอัดบาย สัตว์สลับอัดตึกนี่ไงสลับเอ่ยอัดบายสัตว์สลับอันราย เกลืองลึกคเนียสัตว์สลับอันรายนี่ไงเชิงกวงลึกคเนีย อารามกตาตรงนี้แหละอารามกตา แช่อี อี
โอ้เจ้านรอลตานะ
กันตีโยโย่นี่ไงกันตีเน่งเน่งกันตีโยโย่นี่ไงกันตีเน่งเน่งบ้านสไตรปีกเมงอย่าบอกมันเลงสไตรเลย บ้านสไตรปีกเมงยังไงบอกมันเลงว่าสไตรเลย สโลว์ เฮ้เฮ้ อา ชื่อ ฮะเอ
Yeah.
เอฮะเอเงย เมียนใหญ่จ้ามุยนอนนุยเมาเมาอะเกร วะ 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 อาขี้บัญญาทำนองนี่ไอ้อันละมันอัดซีดี เฮ้ยในห้างที่ทำเมียนอันรองเมียนใหญ่จ้ามุยนุยเมาเมาในห้างทานุยแม่สอกบอ อันละมันอัดซีดี สงสัยนุยสมอดวะ อืมนะ นางนางลงไปก่อนนาง ตอนนี้เมาแล้วเดี๋ยวปล้ำหมด
អញ ថាមិនសបងវាស្អត់
ช็อต ช็อตนี้เมาแล้ว คนเรา มีลูกสองคน ไอ้คนหนึ่งแม่งรักจะตาย แต่อีกคนหนึ่งกลับมาจากหว่านแหด่าแม่งชิบหาย เมาแล้ว มีพ่อไม่ได้ด่าคู่ ด่าน้อง อ๋อด่าพี่น้องผมครับ ครับ อ๋อยี่สิบครับ ฮะ จับ โอ้จับหำต้องเพิ่มอีกไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้มันเตลิดหำถึงไข่ ต้องเพิ่มอีกยี่สิบ โอ้คนอะไรหากำไรแท้
เฮ้ยแบบ
โอ้ขาดทุนดิ โอ้รู้จักโลกเนาะ คอจับหำที่ไหนได้กำทั้งไข่ ยี่สิบบาทอันนายเอ้ยไข่เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟักเลยโลก
จิรุญ จิรุญ
อ๋อโอ้เจ้าไอ้น้องระเบิดเวที โนโนโนมานี่ มานี่ เห็นเขาจับไข่ตา มึงวิ่งหาอะไรนี่มานี่มา เดี๋ยวตาให้ตังไปซื้อลูกโป่งให้เขาจับอีกทีให้เขาจับบ่อยๆให้ได้ตังก่อน มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่ลูกเดี๋ยวเตลิดไปทางนู่นเดี๋ยวไปชนรถแห่ โอ้ วู วู เออเหลนตะโตด <laughs> ไม่ใช่หลานตะโตดอันนี้เหลนตะโตด